ก็ขออนุญาตนะคะเรียนพี่น้องนักข่าวนะคะและผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ในนามของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยก็ขอต้อนรับ ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะหลายท่านคุณหน้าคุณตานะคะหลายท่านก็ ก็ทราบข่าวว่าเป็นสื่อมวลชนนะคะจากทุกสาขา ที่ผ่านมาหาดใหญ่วิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะ มีข่าวดีๆตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามสื่อมวลชนนะคะตามทีวีมา โดยลำดับนะคะโดยเฉพาะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะลูกของเราซึ่งพิการทางสายตา ก็ เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะว่าเด็กหาดใหญ่วิทยาลัย ซึ่งพิการทางสายตาก็สามารถที่จะสอบเข้ามหาลัยได้นะคะ แล้วก็เด็กของเราที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งโน่นแข่งนี่นะคะเราเองภูมิใจมาตลอดล่าสุดที่เด็กของเรานะคะถึงสิบห้าคนสอบเข้า โรงเรียนเตรียมเตรียมอุดมนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนชั้นนำระดับประเทศเนี่ยได้ แต่มาวันหนึ่งนะคะหาดใหญ่วิทยาลัยเราก็ดังอีกครั้งหนึ่งนะคะกับเรื่องนะคะที่ลงตามหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งดิฉันเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารที่นี่ก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสถาบันแห่งนี้นะคะซึ่งเราเอง เป็นสถาบันที่ หกสิบหกปีนะคะที่ก่อตั้งขึ้นมาล้วนแต่มีความดีงามนะคะโดยท่านเองเป็นผู้บริหารที่มาอยู่ที่นี่ได้หนึ่งเทอมมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะคะจะสืบสานสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะที่โรงเรียนเราทำมาตลอดนะคะเพื่อให้ศิษย์เก่านะคะซึ่งมีความภาคภูมิใจกับโรงเรียน มีความ อยากที่จะให้ผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆนะคะที่ศรัทธากับโรงเรียน ได้ภูมิใจในโรงเรียนตลอดไปนะคะไม่อยากให้มีคำมลทินสักนิดหนึ่งเกิดขึ้นกับโรงเรียนในฐานะที่ฉันเป็นผู้บริหารที่นี่นะคะ จากการที่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะที่ลงข่าวเรื่องของ พาดหัวซึ่งดิฉันเองไม่สบายใจอย่างยิ่งกับความเข้าใจนะคะที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วฉันอยากจะเรียนว่านะคะปัญหาที่เกิดขึ้นของโรงเรียนณขณะนี้นะคะจากการที่เรามีการ สอบนักเรียนชั้นม หนึ่ง ม สี่นะคะแล้วก็มีการประกาศผลไป เมื่อวันที่เก้าของนักเรียนชั้นม สี่ นะคะ ในการเข้าเรียนนะคะของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยอยากเรียนว่า พี่น้องผู้ปกครองนะคะสนใจอยากให้เรียนลูกเรียนที่นี่มากนะคะจะเห็นว่ารองรับแค่หนึ่งร้อยสิบสองคน นะคะแต่ประชาชนก็ มาจากหลายจังหวัดนะคะแล้วก็ในจังหวัดสงขลาก็เอาลูกมาเรียนมาสมัครสอบถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า คน นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะผู้ปกครองที่ให้ความไว้วางใจโรงเรียนนะคะโรงเรียนเองเนี่ยเองก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถและก็พยายามนำความโปร่งใสยุติธรรมมายังผู้ปกครองทุกคนแม้กระทั่งคนออกข้อสอบ ท่านเองก็รู้แล้วเรารู้แล้วว่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะคะครูของเราสอนพิเศษ ยันพยายามไปเฟ้นหาคุณครูนะคะที่ไม่สอนพิเศษมาเป็นคนออกข้อสอบ นี่จะแสดงถึงความยุติธรรมที่อยากจะให้มีกับพี่น้องทุกคน นะคะแล้วการออกข้อสอบเราก็ไปเก็บตัว answer sheet ที่ออกมาดิฉันก็เป็นคนเก็บแล้วใส่ในตู้เซฟนะคะเรามีการวางแผนทุกอย่างแม้กระทั่งการตรวจข้อสอบ นะคะตรวจข้อสอบเราใช้ห้องนี้ยันเดินมาเยี่ยมคณะกรรมการตรวจข้อสอบ มาถึงก็ตกใจนะคะเห็นทีวีไทย วงจรปิดนะคะยันก็ถามท่านรองณรงค์ซึ่ง เป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารมานะคะสองปีที่ว่าเป็นผู้บริหาร ถามว่าณรงค์เราต้องถ่ายทีวีอย่างนี้เหรอนะท่านรองณรงค์บอกว่าที่นี่มีการร้องเรียนทุกปีนะคะเพื่อความยุติธรรมอันทำหลักฐานไว้ก่อนเลยนะคะก็ถ่ายไว้ดิฉันก็สบายใจอย่างยิ่งนะคะกับกระบวนการที่จะนำมาซึ่งความโปร่งใสยุติธรรมกับผู้ปกครองเพราะดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบความยุติธรรมนะคะแต่นะคะในการประมวลผล นะคะซึ่งเราใช้ระบบคอมพิวเตอร์นักเรียนม หนึ่ง ไม่มีปัญหาค่ะท่านแต่นักเรียนม สี่ นะคะมีปัญหาเนื่องจากว่า นะคะเราให้นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยนะคะสามารถเลือกอันดับได้ สองอันดับ นะคะสมมุติว่านักเรียนเลือกโปรแกรมวิทยาศาสตร์ เขาก็บอกว่าถ้าวิทยาศาสตร์ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาศิลป์คำนวณ บางคนบอกว่าเลือกศิลป์คำนวณถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเอาศิลป์ฝรั่งเศสนะคะเมื่อเป็นอย่างนี้นะคะกระบวนการประมวลผลนะคะ เกิดเราใช้โปรแกรม Excel นะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้คุณครูที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะก็พยายามฉายให้ดูว่ามันเกิดความผิดพลาดอย่างไรนะคะเดี๋ยวขั้นตอนการผิดพลาดเนี่ยดิฉันเองอยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ได้เล่าว่ามันมันผิดพลาดอย่างไรนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อดิฉันทราบนะคะว่ามีการผิดพลาดซึ่งเหตุการณ์ขณะนั้นมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะอยากที่จะเล่าว่า ในการประกาศผลการสอบของนักเรียนนะคะเราสอบเมื่อวันที่หกค่ะของม สี่ แล้วกรมบอกว่าให้ประกาศผลในวันที่เก้า ทีนี้เงื่อนไขการประกาศผลการสอบนะคะปีนี้เนี่ยจะต่างกับปีก่อนๆตรงที่ว่า นักเรียนที่สอบได้กับนักเรียนที่มีเงื่อนไขพิเศษจะต้องประกาศพร้อมๆกัน คำว่าเงื่อนไขพิเศษก็คือเด็กฝากรุ่นก่อนนั่นเองแต่เด็กฝาก ที่ว่าเงื่อนไขพิเศษรุ่นนี้นะคะจะมีข้อจำกัดอยู่นิดหนึ่งว่าจะต้องจะต้องเข้าเกณฑ์หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนะคะซึ่งรายละเอียดที่ท่านจะให้ผู้สื่อข่าวดูอีกครั้งหนึ่งที่ฉันมั่นใจว่าท่านเองก็คงจะมีในมือนะคะเพราะว่าท่านติดตามเรื่องของการรับนักเรียนมาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการทำตรงนี้ก็ทำให้เกิดความล่าช้า นะคะเกิดความล่าช้าในการตรวจเรื่องของว่าใครบ้างที่จะเข้าคุณสมบัติของนักเรียนเงื่อนไขพิเศษนะคะ เมื่อการทำงานตรงนี้นะคะจำเป็นต้องล่าช้าขณะนั้นที่ฉันทราบว่าผู้ปกครองทุกคนนะคะรอคำตอบโรงเรียนอยู่ว่า อยากรู้ว่าผลการสอบเป็นอย่างไรนะคะ ดิฉันจำได้ว่าเราติดผลการสอบประมาณสี่ทุ่ม วันนั้นฉันเข้าใจนะว่าผู้ปกครองทุกคนกังวล และอยากจะรู้ผลการสอบถามว่าทำไมถึงจึงช้านะคะยันเรียนแล้วเมื่อกี้ว่าเวลาอันจำกัดนะคะในการตรวจข้อสอบ เพราะกรมให้ทำโดยอย่างรวดเร็วตรงนั้นไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเราใช้ระบบการตรวจข้อสอบด้วยคอมพิวเตอร์แต่ที่มีปัญหามากค่ะท่าน คือนักเรียนเงื่อนไขพิเศษนะคะซึ่งมีอยู่จำนวนสามร้อยคน ที่ฉันจะต้องคัดเหลือให้เหลือหนึ่งร้อยสิบสองคน นะคะแต่ละคนเนี่ยล้วนแต่เป็นบุคคลนะคะที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นกรรมการสถานศึกษาจะเป็นเครือข่ายผู้ปกครองหรือคนที่อุปการะคุณโรงเรียนหรือแม้กระทั่งตำรวจชายแดนที่ทำงานสามจังหวัดบุคคลเหล่านี้เราต้องช่วยเหลือนะคะตามเกณฑ์ที่ที่กรมให้มาเจ็ดข้อซึ่งใช้เวลาในการพิจารณานานมาก นะคะจะตัดคนนู้นออกตัดคนนี้ออกนะคะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงจนทำในที่สุดก็ตกผลึกนะคะเราก็ติดตอนสี่ทุ่ม เช้าขึ้นมานะคะวันที่สิบ ยันเองก็เชิญทีมงานประชุมนะคะเพื่อวางแผนว่าวันที่สิบเอ็ดนะคะคือวันนี้ค่ะ เมื่อวานค่ะเราจะรับรายงานตัวนะคะเราจะรับรายงานตัวนักเรียน เมื่อจะรับรายงานตัวนะคะดิฉันก็เตรียมความพร้อมของทีมงานว่าเราเตรียมพร้อมยังไงวางแผนยังไงบ้างสำหรับการเตรียมรับรายงานตัวนะคะ ในขณะที่เรากำลังคุยตรงนี้อยู่นะคะมีอาจารย์ท่านหนึ่งก็ดูใน แบบ นะคะแบบประประกาศผลนะคะท่านก็เหลือบไปเห็นนะคะคนหนึ่ง เป็นเด็กก็เด็กที่ว่าไม่เข้าสอบนะคะแต่สอบได้ขึ้นมา นะคะก็บอกว่าเอ๊ะแปลกใจว่าทำไมคนนี้มีคะแนนขึ้นมานะคะ พอดิฉันทราบนะคะก็เห็นแล้วก็โทรไปหาโทรศัพท์ไปหานะคะผู้ที่ทำการประมวลผลตรงนี้คณะทำงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นเชิญมาด่วนนะคะเมื่อท่านมานะคะ ดิฉันก็ให้เวลาตรวจเช็คก็พบว่านะคะเด็กนักเรียนที่สอบได้นะคะที่ที่ไม่ได้สอบมีคะแนนขึ้นมา และก็มีการประมวลผลที่จริงๆนะคะฉันก็ตกใจมากนะคะแล้วก็เลยหลังจากที่เราพบว่ามันมีปัญหาจริงๆนะคะยันก็ให้อาจารย์อำนาจซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้เอา เว็บนะคะที่ประกาศตรงนี้ลงดู แล้วเชิญคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกรรมการรับนักเรียน ยันกราบเรียนว่าคณะกรรมการนักเรียนนะคะกรมก็กำหนดอีกนะคะไม่ใช่ลำลำพังโรงเรียนจะแต่งตั้งเฉพาะคนในโรงเรียนเพื่อความโปร่งใสยุติธรรมโดยเฉพาะการพิจารณาเงื่อนไขพิเศษนะคะ กรมบอกว่าคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการรับนักเรียนของโรงเรียนจะประกอบไปด้วยบุคคลซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการรับนักเรียนครั้งนี้ นั่นหมายถึงว่าเป็นโจทย์ที่ฉันเองจะต้องทำอย่างระมัดระวังมากที่สุดนะพยายามเฟ้นหาบุคคลที่คิดว่ามีความเที่ยงธรรมและก็ต้นทุนทางสังคมสูงนะคะโดยคณะกรรมการชุดนี้ฉันเองต้องต้อง เสนอคณะกรรมการการศึกษาตั้งแต่เบื้องต้นว่าเราขอตัวแทนมาสี่ตัวแทนก็แล้วกัน ประกอบไปด้วยตัวแทนของกรรมการสถานศึกษาหนึ่งท่าน ตัวแทนของผู้ปกครองหนึ่งท่านตัวแทนของ ศิษย์เก่าหนึ่งท่านและขอเป็นตัวแทนครูเก่าอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งบุคคลทั้งสี่ท่านก็เป็นผู้ที่ทุกคนยอมรับนับถือนะคะและก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรับครั้งนี้นะคะเพื่อความเป็นธรรม เราทั้งหมดนะคะแล้วยันเองก็ได้ประสานไปยังท่านผอ.เขตสัจจาศรีเจริญค่ะ รายงาน ปัญหาเบื้องต้นให้ท่านทราบในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะคะขณะนั้นท่านอยู่ที่จังหวัดลำปางไปราชการนะคะท่านก็สั่งการให้ท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการพินโยนะคะจันทวงศ์แล้วก็ท่านสวิทย์นะคะอีกทั้งสองท่านเข้าร่วมประชุมเราใช้เวลาการประชุมเรื่องนี้นะคะแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่สี่ชั่วโมงกว่าค่ะท่าน ว่าเราจะทำยังไง ยันยกหูโทรศัพท์ไปยังผู้ใหญ่นะคะที่รับผิดชอบเรื่องการรับนักเรียนนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนห้าสิบสามคนไม่ได้เป็นห้าสิบเก้าดังที่เป็นข่าว นะคะจำนวนห้าสิบสามคนว่าดิฉันจะทำยังไงกับคนกลุ่มนี้ นะคะ เพราะว่ากรมเองค่ะกำหนดเลยว่าให้โรงเรียนรับนักเรียนได้ไม่เกินห้องละห้าสิบคนนี่คือนโยบายค่ะ นโยบายนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีปีที่แล้วและปีนี้ก็ยังใช้เหมือนเดิมว่าห้องเรียนถ้าจะให้มีคุณภาพเนี่ยจะต้องไม่เกินห้องละห้าสิบคน แล้วบอกอีกด้วย นะคะว่าโรงเรียนโรงเรียนสองร้อยแปดสิบโรงที่เป็นโรงเรียนยอดนิยมทั้งประเทศ ถ้าคุณจะเปิดห้องเรียนโปรแกรมเนี่ยนะคะจะเปิดห้องเรียนกี่ห้องเนี่ยคุณต้องขอล่วงหน้านะ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยก็ได้บอกล่วงหน้าแจ้งไปยงล่วงหน้าขออนุญาตล่วงหน้าว่าเราขอเปิดสิบเก้าห้องเรียน โดยห้องเรียนละไม่เกินห้าสิบตามนโยบาย เมื่อดิฉันเจอโจทย์อันนี้นะคะนักเรียนที่เราประกาศตามประกาศฉบับที่หนึ่งฉบับแรก ครบตามจำนวนค่ะ ทั้งนักเรียนที่สอบปกตินักเรียนที่ได้โควต้านะคะนักเรียนที่เข้าเงื่อนไขพิเศษ กรอบก็คือห้าสิบคนสิบเก้าห้องเรียนครบ เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะเราก็คิดคิดกันมากว่าเราจะทำอย่างไรที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้ นะคะมีได้อย่างเดียวนะคะที่เราทำได้ณขณะนั้นก็คือหาที่เรียนให้นักเรียน นะคะซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายที่อยู่ในเครือข่ายที่หาดใหญ่วิทยาลัยรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์โรงเรียน หาดใหญ่วิทยาคมนะคะเพื่อที่จะให้บุคคลดังกล่าวนะคะได้มีที่เรียนนะคะเราไม่ได้ลอยลอยแพบุคคลเหล่านั้นเลยนะคะคิดหาที่เรียนและประสานไปยังโรงเรียนต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้ทราบว่าปริมาณที่โรงเรียนดังกล่าวจะรับได้นะคะเราก็มองเลยว่าเพียงพอสำหรับนักเรียนจำนวนห้าสิบสามคน เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ดิฉันเอง ก็ ก่อนที่จะประกาศผลการสอบดิฉันเรียนอีกนิดหนึ่งด้วยว่านักเรียนที่มีเงื่อนไขพิเศษณคืนนั้นที่เราดูนะคะที่ได้เงื่อนไขพิเศษเมื่อประกาศรอบสองเด็กกลุ่มนี้เกิดสอบได้ขึ้นมาด้วยตัวเอง นะคะเขามีคะแนนได้ขึ้นมาด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นนักเรียนกลุ่มที่ได้มีความสามารถพิเศษเออเงื่อนไขพิเศษเด็กกลุ่มนี้ก็เป็นนักเรียนที่สอบเข้ามาเองได้ เราก็หานักเรียนคนอื่นๆเข้ามาแทนที่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าวันนั้นเราทำงานจนถึงตีห้าครึ่ง นะคะทุกอย่างถึงยุติลง นะคะแล้วเช้าขึ้นมานะคะเราก็ คุยกันว่านะเราจะยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น โดยดิฉันเองนะคะในฐานะที่เป็นผู้บริหารที่นี่นะคะยังยอมรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น แล้วขอโทษผู้ปกครองแล้วไปหาที่เรียนใหม่ให้กับเด็กกลุ่มนั้นในเดียวกันนะคะเมื่อเราเจอผู้ปกครอง ที่มารายงานตัวนะคะดิฉันเข้าใจหัวอกของผู้ปกครองทุกคนมาจากต่างจังหวัดนะหลายคนมาจากต่างจังหวัดมาจากยะลามาจากนครศรีธรรมราชซึ่งเด็กสองคนนี้ได้โควต้า แต่อุตส่าห์สละสิทธิ์เพราะวันที่เรารายงานตัวโรงเรียนดังกล่าวก็รายงานตัวเช่นกัน นะคะเขาบอกว่าเขาเสียโควต้าเขาอุตส่าห์สละโควต้ามานะคะโรงเรียนต้องรับผิดชอบ ยันบอกว่านะคะเรายินดียัน มีโครงการว่า เราถ้ากรมบอกให้เราทำได้เราก็สามารถจัดนักเรียนจากห้องห้าสิบเป็นห้องห้าสิบแปดห้องห้าสิบเจ็ดห้องห้าสิบหกเราทำได้ค่ะ แต่เราไม่มีอำนาจ นะคะท่านทำได้คือเราจะ หารือเขตพื้นที่ นะคะยันพยายามที่จะชี้แจงผู้ปกครองบางท่านก็เข้าใจก็กลับบ้าน บางท่านก็ไม่ยอมบอกว่าไปฟ้องศาลปกครอง บางท่านก็บอกว่าไม่ยอมยืนหน้าห้องผู้อำนวยการเฝ้าจนดึกดื่นนะคะในที่สุดนะคะ เราเองก็ได้เรียนเรื่องนี้ท่านเองก็ได้กราบเรียนท่านเลขาท่านชินภัทรนะคะด้วยวาจานะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่หาดใหญ่ไทยสภาพปัญหาขณะนี้เป็นอย่างไรแล้วเราได้แก้ไขอย่างไรบ้างนะคะท่านก็ถามว่า ท่านหมอพิมาศแก้ไขยังไงตอนนี้ยันก็กราบเรียนว่าฉันพยายามหาที่เรียนให้เขานะคะแต่เขาก็ยังยืนกรานว่าเขาจะเรียนที่นี่ท่านก็บอกว่าแต่อย่างไรพิมาศจะต้องไม่เกินห้าสิบคนนะ นะคะนั่นคือนโยบาย นะคะ เมื่อวาน นะคะหลังจากที่สถานการณ์นะคะที่ผู้ปกครองเริ่มไม่เข้าใจและไปลงตามสื่อสื่อพิมพ์นะคะซึ่งดิฉันเองมองว่าเป็นประเด็นที่บิดเบือนนะคะแล้วทำให้เราโรงเรียนหาดวิไลนะคะโดยเฉพาะดิฉันเองได้เสื่อมเสียด้วยนะคะหลายเรื่องในข้อหาว่าเราเอานักเรียนที่ไม่ใช่มีสิทธิ์ตรงนี้นะคะเอามาเพื่อที่จะรองรับนักเรียนในการที่จะหาเงินนะคะเพื่อเข้ากระเป๋าคนใดคนหนึ่งนะคะอันนี้ขอเรียนว่าดิฉันเองในการทำงานนะคะตั้งแต่ชีวิตราชการมาอยู่โรงเรียนยอดนิยมมาตั้งแต่หาดใหญ่วิทยาลัยสองห้าปีที่นั่น นักเรียนแต่ละปีดิฉัน ให้เป็นนักเรียนที่อยู่ในเงื่อนไขพิเศษเนี่ยปีละสองร้อยคน หนึ่งร้อยยี่สิบคนคือนักเรียนมหนึ่ง แปดสิบคนนักเรียนมปลายห้าปีที่ฉันอยู่ หนึ่งพัน คนดิฉันไม่เคยเรียกเงินสักบาทสำหรับผู้ปกครองยันพยายามที่จะสร้างความดีงามตั้งหลายตรงนี้ให้เด็กก็มีความภูมิใจว่าเขาเข้ามาเรียนโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เงิน ถ้าเมื่อไรที่เขาบอกว่าเขาเสียเงินมาที่นี่เนี่ยเขาจะไม่รักโรงเรียนนะคะดิฉันเองย้ำเรื่องนี้มาตลอดและยืนหยัดเรื่องนี้มาตลอดนะคะยันยังโดนผู้ปกครองคืนนั้นที่มาเฝ้าว่าผู้ผอทำอย่างนี้ผอคิดจะเอาเงินใช่ไหมผอเอาห้าสิบเก้าคนนี้ออกผอจะเอาเงินยันก็ให้ท่านผู้ปกครองนะคะที่คนดังกล่าวซึ่งวันนี้ดิฉันพูดในที่ประชุม ผู้ปกครองเหมือนกันว่าท่านน่าจะนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย ยันให้ท่านมาดูตรงนี้ มีจดหมายสองฉบับที่ท่านยกเป็นตัวอย่างท่านมาดูว่านะคะมีคนหนึ่งเขียนบอกว่าจะให้สามแสนนะคะ แล้วให้ลูกเข้าม สี่ อีกคนหนึ่งบอกให้หนึ่งแสนจะให้เข้า ดิฉันบอกว่าเดี๋ยวท่านดูกันแล้วกันว่าสองคนที่ตั้งใจจะให้โรงเรียนซึ่งเป็นจดหมายที่ถึงตัวดิฉันเองเพียงแค่ดิฉันบอกคณะกรรมการว่านี่คนของดิฉัน เงินตรงนี้ก็ใส่ในกระเป๋าของดิฉันได้ด้วยความชอบธรรม นะแต่ดิฉันไม่ทำแล้วคนสองคนก็ไม่มีชื่อในเด็กเงื่อนไขเงื่อนไขพิเศษเลยค่ะ นะคะตรงนี้เป็นข้อ การันตีให้ได้ในระดับหนึ่ง นะมีหลายต่อหลายคนเอาเงินมาให้นะคะเช่นนี้เองนะหลายคนบอกว่าถ้าเป็นโรงเรียนยอดนิยมนะคะ น่าจะทำได้นั่นคือเป๊ะเจียนะคะเราไม่ทำเด็ดขาดนะคะนั่นคือการแลกเงินนะคะเพื่อมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนถ้าเด็กแลกมาแต่แรกเริ่มต่อไปเวลาทำงานเขาก็จะติดตัวไปในเรื่องของการคอร์รัปชัน นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฉันย้ำตลอดแล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ใช่แค่บอกให้คนทำแต่เป็นตัวอย่างตรงนี้ด้วยนะคะนั่นเรื่องคือเรื่องของโรงเรียนณขณะนี้ถามว่าปัญหาถึงไหนแล้ว ยังได้ประสานกับท่านผอเขตพื้นที่ท่านซึ่งท่านรองเขตท่านพิญโยนะคะก็มาคุยตลอดว่าเราบอกว่าถ้าเขตพื้นที่หรือกรมสั่งให้เราเพิ่มห้องหรือสั่งให้เรา รับนักเรียนเพิ่มขึ้นต่อห้องเป็นห้องหนึ่งห้าสิบเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เป็น มากกว่านโยบายเรายินดีค่ะ แต่ในอำนาจของเราเราไม่มีสิทธิ์จะทำ เพราะเราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชางานนี้คืองานนโยบายแต่ถ้าเมื่อไรที่ผู้ใหญ่สั่งมาโรงเรียนยินดีค่ะ นะคะเราพูดตลอดแต่ผู้ปกครองท่านก็ไม่ยอมเข้าใจนะคะแล้วก็ไปสื่อสารต่างๆนานานะคะนี่คือข้อเท็จจริงที่ฉันอยากที่จะกราบเรียนเป็นเบื้องต้นในส่วนตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะให้จะให้อาจารย์อำนาจนะคะ ให้ดูนะคะโชว์ข้อมูลว่าวิธีการประมวลคะแนนเนี่ยเราประมวลอย่างไรเป็นมันผิดพลาดเป็นไปได้ไหมนะคะเดี๋ยวท่านสื่อมวลชนจะได้ดูแต่ฉันอยากจะจะให้นะคะทีมงานของดิฉันซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่โรงเรียนตั้งขึ้นมาแล้วจำนวน สามสี่ ท่านที่ว่าเนี่ยเป็นคนที่มีต้นทุนสูงและก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้นะท่านมีภาระการหน้าที่การงาน อันรับผิดชอบมากมายเขาเคียงคู่กับเรามาตลอดนะคะหามรุ่งหามค่ำกันเพื่อที่จะทำ นักเรียนในเงื่อนไขพิเศษเนี่ยให้เกิดมาเนี่ยให้ได้มาให้ได้ความโปร่งใสเป็นธรรมและก็ตอบคำถามได้ นะคะยังอยากเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการท่านพันตำรวจ ที่ท่านนะคะท่านผู้กำกับนะคะได้ช่วยพูดตรงนี้นะคะเสริมเพื่อให้สื่อมวลชนและก็ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบนะคะเพื่อเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน ผู้ปกครอง นักเรียนนะครับ ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผมพันตำรวจเอกพิทักษ์พุทธวิโรนะครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางกล่ำสงขลา ในฐานะศิษย์เก่า นะครับหาดใหญ่วิทยาลัยเลือดฟ้าแดง ในฐานะคณะกรรมการนะครับ กลั่นกรองนะครับตามที่ทางหาดใหญ่วิทยาลัยแต่งตั้ง เป็นตัวแทนศิษย์เก่านะครับ ต้องเห็นใจนะครับก่อนอื่นก็ต้องต้องต้องขอแสดงความ ผมเห็นใจครับในความรู้สึกของผู้ปกครองนะครับในห้าสิบสามท่าน นะครับ กับนักเรียนห้าสิบสามคนนะครับที่ที่ตั้งใจที่เข้ามาเรียนที่หาดใหญ่วิทยาลัยนะครับผมเชื่อว่าเส้นทางนี้ทุกท่านผู้ปกครองทุกท่านคงคาดหวัง นะครับถึงให้มาสมัครสอบ และก็ มันพลิกฟ้าพลิกดินในช่วงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ บางท่านอาจจะไปแก้บนกันแล้วนะครับบางท่านก็อาจจะฉลองกันแล้วว่าโอ้โหลูกหลาน นะครับที่อยู่ในการปกครองได้เข้ามาเรียนในมหาใน หาดใหญ่วิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนยอดนิยมอันดับหกของประเทศนะครับ ติดท็อปสิบอันดับหกของประเทศนะครับแล้วก็พอข้ามวันมาไม่กี่ชั่วโมงปรากฏว่าชื่อหายไป ผมก็พยายามชี้แจงนะครับหลายๆท่านว่า ต้องยอมรับในข้อผิดพลาดนะครับผมผมเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะทำงานว่า เราพูดเรื่องจริง เรายอมรับสภาพ ที่เกิดข้อผิดพลาดนะครับถึงแม้บางครั้งมันการันตีกันว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับมันชัวร์แต่ปรากฏว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันเกิดการผิดพลาดเพิ่งเกิดขึ้นแล้วที่หาดใหญ่วิทยาลัยหลายท่านเคลือบแคลง ว่า มันผิดพลาดเพราะอะไรเพราะปิยจิตของผู้เกี่ยวข้อง หรือเพราะเพราะความบังเอิญนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับผมเรียนด้วยความเคารพครับว่าคณะกรรมการทำงานกัน ถึงตีสามถึงตีสี่นะครับมามาตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่ามันผิดพลาดจริงๆจากการประมวลเดี๋ยวอาจารย์อำนาจจะจะลงรายละเอียดนะครับเพราะตรงนั้นน่าจะเป็น ผู้ชำนาญการเฉพาะทางผมก็ลงรายละเอียดตรงนั้นไม่ได้แต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ยังมีเอกสารอยู่หลายเอกสารนะครับเราในฐานะที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยไม่ว่าคุณฉัตรแก้วนะครับไม่ว่าผอ.วิยานะครับไม่ว่าทุกท่านเนี่ยที่เป็นตัวแทนเข้ามาเนี่ย เป้าประสงค์หลักก็คือความเป็นธรรมความถูกต้อง คำนึงถึงชื่อเสียงของสถาบัน คำนึงถึง กลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนที่เข้ามาเรียนมีผู้ปกครองหลายท่านนะครับที่ผมเคารพนับถือไม่ว่าในสายการบังคับบัญชาในทางสังคมความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ พยายามล็อบบี้เพื่อรับ ลูกหลานหรือว่าเด็กที่ในปกครองแต่แต่แต่ทางเรานี่มีเงื่อนไขอย่างนี้ครับนอกจากกลุ่มที่สอบได้ไปตามมาตรฐานตามเกณฑ์นะครับว่าเออ minimum เท่าไหร่ถึงจะขึ้นเช่นโปรแกรมวิทย์เนี่ย minimum เท่าไหร่ maximum เท่าไหร่นะครับมันก็จะมีอยู่ในฐานนั้นส่วนที่จะขออนุเคราะห์ตามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเนี่ยเราก็มาวางระบบครับ วางระบบว่าถ้าวิทย์เนี่ยควรจะมินิมัมเท่าไหร่ถึงจะเข้าเรียนได้เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเอาเด็กที่คะแนนไม่ถึงเนี่ย ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปดูถูกความรู้ความสามารถของเด็กนะครับแต่ว่าเรามองในภาพรวมว่า ถ้าเอาเด็กในคะแนนร้อยเนี่ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคะแนนเนี่ยซึ่งมีเยอะมากเลยผู้ปกครองเนี่ยพยายามให้เรียนวิทย์ เนื่องจากว่าถ้าเรียนวิทย์เนี่ยสามารถไปเข้าเรียนนายร้อยได้ บังเอิญผู้ปกครองมาเป็นนักเรียนนายร้อยผู้ปกครองเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจ ถ้าไปแผนกวิทย์มันคงไปไม่ได้มันสอบไม่ได้ขาดคุณสมบัติแต่พอเราคณะกรรมการมานั่งวิเคราะห์กันนะที่ใช้เวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยครับ มานั่งดูถึงว่าการที่จะเอาเด็กคนนี้เข้ามาเรียนในแผนกวิทย์เนี่ยซึ่งคะแนนเขาต่ำมากเนี่ยหนึ่งจะเป็นปัญหากับเด็กไหม เด็กไล่ทันไหมเด็กเข้ากลุ่มไหมเรียนแล้วไปได้ไหม หรือกลายเป็นว่าไปมาเป็น ของเด็กเด็กที่เรียนดี เราก็เลยมาตั้ง curve มาตั้งว่าอ๋อถ้าถ้าวิทย์นะจะเข้าเป้าตรงนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับถ้าจะตรงนี้ก็ต้องมีฐานคะแนน ถ้าคณิตศาสตร์ต้องขนาดนี้นะครับ maximum เท่านี้อ่า อ่า ศิลป์ จีนศิลป์ฝรั่งเศสนะครับนั่นคือเราพยายามหาหนึ่ง ผู้ปกครองก็เยียวยาขณะเดียวกันเราก็แคร์แคร์สถาบันด้วยก็คือแคร์ฟ้าแดงด้วย ก็ใช้เวลานานมากนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะครับน่าจะเป็นเชิงประจักษ์ที่ท่านผู้อำนวยการพูดไปเมื่อสักครู่นะครับนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปก็คือว่าเราไม่ได้ตั้งประเด็นเป็นเรื่องผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้ง ไม่มี เดี๋ยวผมจะนำเสนอนะครับน่าจะมีเอกสารอยู่หลายเอกสารที่ผู้ปกครองด้วยความคาดหวังด้วยความมุ่งมั่นก็เป็นเรื่องที่ดีของพ่อแม่และผู้ปกครองนะครับที่อยากสร้างสร้างสิ่งดีดีๆให้กับลูกหรือหรือหรือเด็กที่อยู่ในปกครอง มายื่นความจำนงขอบริจาคสามแสนบาทขอบริจาคแสนห้าขอบริจาคหนึ่งแสนขอบริจาคห้าหมื่น ผมเรียนท่านด้วยความเคารพว่าณครั้งนี้นะครับปัจจัยการเด็กจะเข้าเรียนหรือไม่เข้าเรียนหนึ่งสอบได้สอง พิจารณาตามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเช่นข้อสี่ก็คือลูกหลาน ของผู้ที่เสียสละเพื่อชาติในสามจังหวัดทุกฝ่ายไม่ว่าฝ่ายปกครองฝ่ายครูฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารนะครับ โดนทุพพลภาพพิการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้จะยกเป็นตัวตั้ง นะครับนอกจากนั้นก็มาดูว่า ก็มาดูกันนอกจากดูคะแนนแล้วนะครับไม่ได้ดูปัจจัยผมว่านะครับ เพิ่งเห็นในเชิงประจักษ์ ซึ่งเรื่องนี้นะครับพูดตรงนี้พูดเรื่องจริงพูดเมื่อไหร่ก็พูดได้ ไม่มีปัจจัยเรื่องเงินทองมาเป็นตัวตั้งในการในการตัดสินใจของคณะกรรมการผมกล้ายืนยันตรงนี้แล้วครับผมเชื่อว่าผมพูดวันนี้นะครับบางท่านอาจจะไม่เชื่อมั่นหรืออาจจะไม่ผมแต่ผมว่าความจริงก็คือความจริงวันนี้ไม่ไม่ไม่ปรากฏพรุ่งนี้ก็ต้องปรากฏเดือนนี้ไม่ปรากฏเดือนหน้าก็ต้องปรากฏหรือไม่เดือนหน้าก็ปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้นที่ที่ที่หลายหลายฝ่ายอาจจะเคลือบแคลงไปว่าในห้าสิบสามเนี่ยที่ดึงออกไปเนี่ยในประกาศครั้งแรกของหาดใหญ่วิทยาลัยในวันที่เก้าเนี่ยฉบับที่หนึ่งของวันที่เก้าที่ประกาศออกไปนะครับแล้วก็ยกเลิกเนี่ยก็ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนไปแล้วว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรนะครับ บางฝ่ายบางกลุ่มก็แล้วแต่ผมก็ไม่ระบุนะครับ ต่างคนต่างนานาจิตตังคิดได้นะครับคิดซ้ายคิดขวาได้คิดเชิงบวกคิดเชิงลบได้ ก็มีข่าวว่า ทางหาดใหญ่วิทยาลัยด้วยผู้อำนวยการหรือด้วยใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้ดึงห้าสิบสามนักเรียนที่สอบได้ ออกไป เพื่อ เอาเด็กฝากเข้ามาแลกกับผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือผลประโยชน์อื่นใดก็แล้วแต่ นะครับตรงนี้ผมกล้ายืนยันว่าสามารถตรวจสอบได้ว่าเด็กที่ดึงออกไปห้าสิบสามคนเนี่ยนะครับ เพราะจะประกาศเด็กทั้งหมดพันกว่าคนเนี่ยประกาศเลยว่าที่ลูกๆหลานเราที่มาสอบเนี่ยครับได้คะแนนอะไรเท่าไหร่อะไรสามารถตรวจสอบได้ซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับตามพรบข้อมูลข่าวสารผู้ปกครองนำเรียนผู้ปกครองด้วยความเคารพนะท่านสามารถตรวจสอบได้ถ้าทางสถาบันหรือทางหาดใหญ่วิทยาลัยไม่ให้เนี่ยนะครับไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายมันท่านรีเช็คท่านตรวจสอบได้นะครับโปร่งใสตรวจสอบได้เราวิเคราะห์กัน สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็ยึดถือตรงนี้ว่าถ้าผิดพลาดต้องแก้ข้อผิดพลาดเพื่อเดินไปตามความถูกต้องและความเที่ยงธรรม มันก็เกิดขึ้นมาว่าจากการผิดพลาดจากการประมวลผลในครั้งแรกเนี่ยคนที่สอบไม่ได้เนี่ยแล้วก็ไม่เข้าสอบเนี่ยครับไม่เข้าสอบยังมีปรากฏชื่อ กับที่เข้าสอบแล้วคะแนนไม่ถึงได้เรียน เราก็พลิกกลับมาประกาศวันที่สิบฉบับที่สองยกเลิกฉบับวันที่เก้าเอาวันที่สิบมาเป็นตัวตั้งคือนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อผิดพลาดเราก็แก้ไขให้ถูกต้องในห่วงเวลาไม่ได้เลื่อนเวลาการรายงานตัวนะครับนี่คือข้อเท็จจริงอยากนำเรียนอยากกราบเรียนสื่อมวลชนและก็พี่น้องผู้ปกครองและก็ พวกลูกหลาน